สมมติว่าเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยมันจะมีเรื่องการว่างงาน
อืมตอนนี้ก็มี
เราอ่ะนะอย่างเงี้ยผมเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์ค่ะ
อัมพฤกษ์พอดองแดงดองแดงได้แต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อนี่เงินเฟ้อเนี่ยมันกระจายไปทั้งหมดเลยมันเป็นวิกฤตเลยอย่างนั้นเรียกว่าอัมพาตกระดุกกระดิกไม่ได้ถ้าเป็นภาวะเงินเฟ้อนี่อ่ะ
ค่ะ อ๋อ มันก็หนักสิคะอืม
หนักสิครับ คราวนี้มันมาพร้อมกันสองตัวเลย
ค่ะ
คือจริงๆภาวะเศรษฐกิจซบเซาหรือถดถอยมันก็แย่อยู่แล้ววัดจากการว่างงานวัดจากการตกงานวัดจากกิจการในระบบเศรษฐกิจมันมีน้อยแล้วมันยังมา ต่อด้วยอัตราอัตราเงินเฟ้อติดลบเนี่ยคนมันจะไม่กล้าใช้นะเพราะถ้าเกิดใช้วันนี้พรุ่งนี้ถูกกว่าเอาง่ายๆเอาง่ายๆว่าถ้าอัตราเงินเฟ้อติดลบเนี่ยหมายความว่าซื้อวันนี้พรุ่งนี้ซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าคนมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
delay ไม่ซื้อพอมันไม่ซื้อของที่มันผลิตมันก็จะเหลือของที่มันผลิตมันเหลือมันก็ไม่ผลิตมันไม่ผลิตมันก็ไม่จ้างคนมันไม่จ้างคนมันก็ไม่ลงทุนมันเป็นงูกินหางแบบที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
downward spiral
มันเป็นห่วงโซ่แบบนี้นะคะเออ
อ่าใช่ไหมเงินอัตราเงินเฟ้อติดลบสะท้อนสภาวะความฝืดเคืองของระบบเศรษฐกิจแบบนี้เป็นสัญญาณเตือนอันที่สองอัตราเงินอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจติดลบไตรมาสแรกเห็นแล้วไตรมาสสองไม่ต้องพูดกันมันติดลบแน่ๆสามอาจจะติดลบด้วยเนี่ย
ค่ะ มันจะ ค่ะ
รู้อย่างนี้อยู่แล้วผมเคยบอกแล้วว่าถ้าคุณการทำล็อกดาวน์นี่นะ มันเหมือนกับให้คุณเนี่ยกั้นลมหายใจ
ค่ะ แต่มันอยู่ดักนะอาจารย์มันแทบจะอืม
หรือดำน้ำอะดำน้ำคนเราดำน้ำได้แค่สามสามนาทีก็จะตายอยู่แล้ว
ทรมาน ค่ะ
เศรษฐกิจไทยจะถูกทำอย่างนี้จากโควิด สิบเก้า
ถูกจะถูกทำหรือว่าถูกทำไปแล้ว
ทำไปแล้วทำไปแล้วแล้วมันสะท้อนออกมานี่ไงมันสะท้อนออกมาเศรษฐกิจซบเซาสองไตรมาสเนี่ยเศรษฐกิจซบเซาไตรมาสแรกสองสามสี่ภาวะเงินอัตราเงินเฟ้อติดลบเนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่ามันจะทนไม่ไหวแล้วเปิดระบบแล้วผมบอกว่าเอาแน่นะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณระบาดโควิดเกิดรอบสองแล้วคุณไม่อยากให้มันเกิดคุณก็ต้องตัดไปเลยว่าเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจคุณไม่ต้องไปคิดเศรษฐกิจจะซบเซามันจะเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อเงินเฟ้อคนจะตกงานวินาศสันตโลธุรกิจจะเจ๊งล้มละลายคุณไม่ต้องไปกังวลเลยเพราะมันต้องเกิดดูต่างประเทศเขาเขาไม่ทำแบบเราอะ
อืม ค่ะ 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 เออ ค่ะตัวเลข แล้วเขาทำยังไงคะ
อ้าวอิตาลีเขาก็เปิดแล้วเวนงเวนิสนู่นปารีสคุณไปนั่งกินกาแฟกาแฟได้แล้ว
สถานที่ท่องเที่ยว ถึงแม้ว่าผู้ติดเชื้อเขาจะเยอะ
ใช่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 มันไม่ใช่คนเหมือนเราเหรอเขาก็ต้องกลัวเขาก็ต้องกลัวแต่ว่าเฮ้ยผมที่ผมยกตัวอย่างประเทศอิตาลีสเปนฝรั่งเศสเนี่ยเขา
ค่ะญี่ปุ่นก็เปิด
rely on นักท่องเที่ยวเหมือนกับเรา
ค่ะ
คุณต้องอย่าสองจิตสองใจ
อืม
งานนี้ต้องใจกล้า
ค่ะ
ถ้าคุณกลัวโควิด สิบเก้า ระบาดรอบสองอย่ากระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นไปไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณกลัวน้อยกว่านี้คุณกระตุ้นโอเคอาจจะได้ประโยชน์ชัดๆไปเลยชัดๆไปเลยนี่เป็นการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ผู้นำต้องเป็นคนตัดสินใจคุณมีข้อมูลทั้งหมดคุณต้องชั่งใจว่าเฮ้ยไม่กลัวแล้วเว้ยเพราะถ้าเกิดปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเราก็เห็นอยู่ว่าเฮ้ยมันลามนะเว้ย
แบบนั้นมันจะดีกว่า ค่ะ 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 ค่ะ
มันยุ่งยากนะเว้ยไม่ได้โกรธอะไรใครผมพูดตามความรู้สึกตามความเป็นจริงตามข้อมูลตามประสบการณ์เนี่ยผมคิดว่าเราเราไม่พูดกันให้มันถึงที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
คือ คือมันจะต้องกลัวขนาดนั้นไหมผมไม่รู้นะแต่ผมเห็นข้างหน้าเนี่ยนะดูจากไอ้พวกความเป็นไปทางเศรษฐกิจการทำมาหากินของผู้คนชีวิตความเป็นอยู่คุณคิดดูดิแค่หยุดวันพุธวันเดียวอ่ะคนอึดอัดขนาดต้องขับรถไปบางแสนเต็มหาดแบบนั้นอ่ะมันสะท้อนอะไรนะคุณนุ่น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มันก็สะท้อนได้หลายอย่างเนี่ยนะคะ
มันสะท้อนว่ามันอึดอัดมันกั้นหายใจมันดำน้ำมานานแล้ว
อืม